เจ็บเพราะ Twin Flame แต่ไม่เติบโต เท่ากับวนลูปแบบไม่จบไม่สิ้น หลายคนอาจมีข้อสงสัยว่า ทำไมฉันยังเจ็บอยู่ ทั้งที่เราคือ Twin Flame กัน กันอยากบอกว่า ถ้าคุณยังเจ็บแบบเดิม ไม่ใช่เพราะรักเขา แต่เพราะคุณยังไม่เข้าใจความสัมพันธ์นี้ มันไม่ใช่ความรักที่ต้องได้มา แต่มันคือกระจกที่ต้องมองให้เห็นตัวเอง เมื่อจักรวาลส่ง Twin Flame เข้ามา มันไม่ได้มาเพื่อให้คุณสมหวังในความรักค่ะ แต่มาเพื่อผลักคุณให้ตื่นรู้ เพื่อเผชิญเงาที่ซ่อนอยู่ในจิตคุณ ทุกบาดแผลเก่าที่คุณไม่เคยเยียวยา จะถูกเขากระตุ้นขึ้นมาอย่างตรงและแรงที่สุด นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำไมคุณถึงเจ็บปางตาย เพราะเขาคือประตูที่เปิดออกมาไปยังจิตเดิมแท้ของคุณ แต่ถ้าคุณมัวแต่ถามว่าเขาจะกลับมาไหม คุณก็ยังอยู่ตรงหน้าประตู ไม่ได้ก้าวเข้าสู่แสงแห่งการเติบโตเลย ความเจ็บของ Twin Flame ไม่ได้มีไว้เพื่อให้แบก แต่มีไว้เพื่อให้คุณปลดล็อกมันค่ะ เมื่อคุณเริ่มถาม ฉันเรียนรู้อะไรจากสิ่งนี้ได้บ้าง จักรวาลจะเริ่มทำงานแทนคุณทันที ความสัมพันธ์นี้จะไม่จบที่การจากลา แต่มันจบจากการที่คุณตื่นรู้ เพราะเมื่อคุณรักตัวเองได้มากพอ คุณจะเข้าใจว่า Twin Flame ไม่ได้หายไปไหนเลย เขาเพียงเปลี่ยนรูปร่างจากคนรัก กลายเป็นครูทางจิตวิญญาณที่ส่องไฟให้คุณกลับบ้าน เมื่อวันหนึ่งคุณเติบโตจนถึงตรงนั้น คุณจะไม่ถามว่าเขาจะกลับมาไหมอีกต่อไป แต่คุณจะยิ้มและพูดกับจักรวาลว่า ขอบคุณสำหรับบทเรียนที่สวยงามที่สุดในชีวิตฉัน และนั่นแหละคือจุดเดียวที่คุณพ้นจากลูปความเจ็บปวด และกลายเป็นตัวจริงของคุณเอง คนที่ทั้งจักรวาลต้องโคจรมาหา เมื่อมาถึงตรงนี้กันขอใช้โอกาสนี้ ขอบคุณคู่ทวินของกันนะคะ หากกันไม่ได้มาพบเจอกันกับเขาในชาติภพนี้ ก็ไม่มีวันนี้ ก็ไม่มีคลิปเหล่านี้เกิดขึ้น ไม่มีการได้เยียวยาปมเก่า ไม่มีการสวยเท่ากับทุกวันนี้ อันนี้กันพูดจริงนะคะ ทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณ ไม่มีการเติบโตและไม่มีการพัฒนา ไม่มีการได้มาอ่านไพ่ ไม่มีการได้เยียวยา ไม่มีการได้ทำในสิ่งที่อยากทำ เพราะฉะนั้นกันอยากขอบคุณคุณมากจริงๆ ที่มาเป็นกระจกส่องให้กับกัน ขอบคุณทุกเส้นทางที่เราเดินมาด้วยกัน ขอบคุณจริงๆค่ะ และการอยากให้ทางบ้านที่ฟังอยู่เนี่ย ขอบคุณคู่ Twin Flame ของคุณ หรือบางคู่อาจจะไม่ใช่ twin แท้ เป็น false twin karmic หรือ soulmate อะไรก็ได้ที่ทำให้คุณเจ็บปวดและเติบโต หรือทำให้คุณได้เรียนรู้ความเจ็บปวด จงขอบคุณเขา ผู้คนสถานการณ์หรืออะไรต่างๆ ขอบคุณไปค่ะ เพราะมันทำให้จิตวิญญาณของเราเติบโตขึ้น ที่พูดเนี่ยจักระหัวใจสั่นสะเทือนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ คู่ twin ของฉัน ขอบคุณที่คุณรับบทนี้ ขอบคุณที่ทำให้ฉันเติบโตจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ เรามาต่อกัน เจ็บเพราะ Twin Flame แต่ไม่เติบโต วันนี้จะเปิดไพ่ให้กับหลายๆคนที่ยังเจ็บอยู่ กันจะพาคุณออกมาจากสิ่งนี้เองค่ะ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็น twin หรือเป็น karmic นะคะ soulmate จะไม่ทำให้เจ็บขนาดนี้ ต่อให้เป็นพลังงานแฝงหรือพลังงาน false twin คุณก็จะต้องออกมา เพื่อค้นพบตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดค่ะ พลังงานในวันนี้จะเหมาะกับคนที่ยังรู้สึกเจ็บจากความสัมพันธ์ Twin Flame หรือความสัมพันธ์อื่นก็ได้ บางครั้งเราไม่ได้เจ็บเพราะเขาหายไป แต่เพราะเราเจ็บที่ยังไม่เข้าใจว่า บทเรียนนี้ถูกส่งมาเพื่อปลุกให้เราตื่น กันขอเชิญให้คุณหายใจเข้าลึกๆ แล้วตั้งเจตนาไว้ในใจว่า ขอให้ไพ่ชุดนี้สะท้อนถึงความจริง เพื่อให้คุณหลุดพ้นจากลูปเดิมและเติบโต เป็นตัวเองอย่างแท้จริง ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด กันจะเปิดไพ่ออกมาสามกองนะคะ เพื่อให้คุณเลือกว่ากองที่ดึงดูดหัวใจคุณมากที่สุด ไพ่เหล่านี้จะบอกว่า กองที่หนึ่งคือ ตอนนี้คุณอยู่จุดไหนของการเติบโต กองที่สองคือ คุณยังติดอยู่ในลูปของความเจ็บหรือไม่ และกองที่สามคือ จักรวาลอยากให้คุณเรียนรู้สิ่งใด เพื่อพาคุณพ้นจากความเจ็บไปสู่แสงแห่งการตื่นรู้ ตั้งใจรับพลังแห่งแสง ที่กำลังแผ่วลงมาผ่านเสียงนี้นะคะ และจงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้ฟังคลิปนี้โดยบังเอิญ เพราะจิตวิญญาณของคุณพร้อมแล้ว ที่จะหลุดจากความทุกข์เดิมๆ และเริ่มบทใหม่ของการตื่นรู้ในเส้นทางของ Twin Flame และนี่คือกองที่หนึ่ง เจ็บเพราะยังไม่ยอมจำนนต่อความจริง Five of Wands นี่คือพลังของการต่อต้าน ภายในคุณยังมีความขัดแย้งมาก ใจที่อยากปล่อยกับอีโก้ที่อยากควบคุม คุณกำลังพยายามอธิบายทุกอย่างให้เข้าใจทางเหตุผล หรือยังถกเถียงกับจักรวาลในใจว่า ทำไมฉันต้องเจ็บขนาดนี้ แต่ความจริงคือจักรวาลไม่ได้ทำร้ายคุณเลย เพียงแต่เขากำลังให้คุณเผชิญกับเงาที่คุณไม่อยากเห็น Seven of Swords หรือไพ่เจ็ดดาบ ไพ่ใบนี้สะท้อนถึงการหนีความจริงและการเก็บความเจ็บนั้นไว้เงียบๆ คุณอาจแสร้งทำว่าเข้มแข็ง หรือบอกกับตัวเองว่าฉันโอเคแล้ว แต่ข้างในกลับรอการยอมรับว่าคุณเสียใจจริงๆ การเติบโตเกิดขึ้นได้เมื่อคุณหยุดหนีและมองบาดแผลตรงๆด้วยความรัก ไม่ใช่การลงโทษตัวเองหรือโทษเขานะคะ Two of Pentacles ไพ่ใบที่สาม นี่คือพลังของสมดุลที่ยังไม่เกิด คุณยังอยู่กับการแกว่งไปแกว่งมา ระหว่างการปล่อยและการยึด แต่ข่าวดีคือไพ่ใบนี้บอกว่า คุณเริ่มเห็นแล้ว ว่าชีวิตต้องการให้คุณเลือกความสงบแทนการชนะ ถ้าคุณยอมจำนนต่อพลังงานของจักรวาลตอนนี้ เส้นทางชีวิตจะค่อยๆกลับสู่ความมั่นคง คุณจะได้คืนพลังและหัวใจของคุณจะเริ่มเบาขึ้นจริงๆ บทสรุปของไพ่ในกองที่หนึ่งคือ คนกองนี้ไม่ได้อ่อนแอเลย คุณแค่เหนื่อยจากการต่อสู้กับสิ่งที่ไม่ควรต้องสู้อยู่แล้ว ถึงเวลาปล่อยให้จักรวาลทำงานแทนคุณ เพราะยิ่งคุณหยุดดิ้น ชีวิตยิ่งไหลกลับเข้าสู่ความสมดุลที่แท้จริง แทงใจไหมคะ ทั้งหมดของไพ่กองที่หนึ่ง ปฏิบัติตามค่ะ แล้วคุณจะพบทางสว่างเมื่อปล่อยให้จักรวาลทำงานแทนคุณ มั่นใจใน Divine Timing นะคะ นี่คือไพ่กองที่สอง Five of Wands Seven of Swords Two of Pentacles มันคือบทเรียนของคนที่ยังไม่กล้ายอมรับความจริงของตัวเอง เพราะใจหนึ่งอยากชนะแต่อีกใจกำลังเหนื่อยล้าเต็มที กองที่สอง เมื่อยังยื้อกับจักรวาล คุณจะรู้สึกเหมือนเดินอยู่บนเชือก น่ากลัวไหมคะ เดินอยู่บนเชือก ตกได้ทุกเวลา นี่คือความวุ่นวายในใจที่เกิดขึ้นจากการเปรียบเทียบ การต่อสู้กับคนอื่น การต่อสู้กับชะตาชีวิตของตัวเอง คุณอาจรู้สึกว่าทำไมทุกอย่างต้องยาก ต้องเหนื่อย ทั้งที่พยายามดีแล้ว แต่ความจริงคือจักรวาลกำลังฝึกให้คุณเรียนรู้ว่า ไม่ต้องสู้กับสิ่งใด แค่เรียนรู้อยู่เหนือมัน Seven of Swords นี่คือไพ่ของการแอบหนี หนีความจริงบางอย่าง หนีการยอมรับว่าตัวเองยังมีความกลัว หรืออาจแอบคาดหวังในสิ่งที่รู้ว่าไม่ควรหวัง คุณอาจทำเหมือนไม่เป็นไร แต่ในใจกลับวางแผนรับมือทุกอย่างตลอดเวลา การยอมจำนนในเส้นทาง Twin Flame ไม่ใช่การแพ้ แต่คือการยอมรับว่า ฉันไม่ต้องควบคุมอะไรอีกแล้ว นั่นคือจุดที่พลังงานเริ่มกลับมา ยอมค่ะ surrender ซะ นะ นี่คือคำแนะนำ Two of Pentacles สุดท้ายจักรวาลส่งไพ่ใบนี้มาบอกว่า คุณกำลังเรียนรู้บทของความสมดุล สุดท้ายจักรวาลส่งไพ่ใบนี้มาบอกว่า คุณกำลังเรียนรู้บทของความสมดุล ช่วงนี้ชีวิตอาจเหมือนต้องจัดการหลายอย่างพร้อมกัน ทั้งเรื่องใจเรื่องงานเรื่องพลัง แต่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่ได้มาทำร้ายคุณ มันมาช่วยคุณฝึกให้ balance พลังโลกกับพลังจิต ถ้าคุณปล่อยใจให้ไหลไปตามจังหวะ ไม่ต้องเร่ง ไม่กดดันตัวเอง คุณจะพบว่าความสงบที่แท้จริง ไม่ต้องเกิดจากการได้เขา แต่เกิดจากการได้ตัวคุณคืนมาค่ะ บทสรุปจากไพ่สามใบของกองที่สองคือ กองนี้คือบทเรียนของผู้ที่ยังเผชิญการแกว่งระหว่างควบคุมการปล่อยวาง แต่ทันทีที่คุณหยุดวิเคราะห์ว่าเขาจะกลับมาไหม และหันมาดูแลตัวเองตรงๆ จักรวาลจะเริ่มคืนพลังให้คุณ เพราะการยอมจำนนไม่ใช่จุดจบของความรัก และมันคือจุดเริ่มต้นของการตื่นรู้จริงๆ ขอให้คุณโชคดีในเส้นทางของ Twin Flame นะคะ กองที่สอง เยียวยาซะ ยอมแพ้ยอมศิโรราบ surrender ต่อจักรวาลค่ะ ไพ่กองที่สาม พลังงานนี้ งดงามนะคะ ไพ่ Hierophant Five of Pentacles แล้วก็ Eight of Cups นี่คือพลังของผู้ผ่านความหนาวเย็นที่สุดมาแล้ว และกำลังถูกจักรวาลเปิดหัวใจใหม่อีกครั้ง กองที่สาม ผู้ผ่านบททดสอบแห่งศรัทธา กำลังเข้าสู่คลื่นใหม่ของรักบริสุทธิ์ The Hierophant คุณคือคนที่มีจิตวิญญาณสูงและถูกเลือกให้ผ่านเส้นทางนี้ เพื่อสอนผู้อื่นผ่านการมีชีวิตจริง หลายครั้งคุณรู้สึกโดดเดี่ยวเหมือนตัวเองเป็นฝ่ายเข้าใจโลกอยู่ฝ่ายเดียว แต่ความจริงคือจักรวาลมอบตำแหน่งผู้ถ่ายทอดให้กับคุณแล้ว ช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังสื่อสารกับคุณ ผ่านความนิ่ง ความฝัน หรือสัญญาณซ้ำๆเพื่อบอกว่า จงเชื่อในเส้นทางนี้เพราะคุณไม่ได้เดินคนเดียว Five of Pentacles นี่คือไพ่ของความเหน็บหนาวทางใจ ช่วงที่คุณรู้สึกเหมือนถูกทอดทิ้ง แม้ภายนอกจะดูเข้มแข็ง แต่สิ่งที่ลึกที่สุดคือความคิดว่าฉันไม่คู่ควรกับความรัก แต่ไพ่ใบนี้ไม่ได้หมายถึงการสูญเสีย มันหมายถึงการเติบโตผ่านความขาด จักรวาลกำลังนำคุณออกจากพื้นที่ที่หนาวเย็น เพื่อให้คุณกลับมาเติมเต็มจากภายใน เพราะทันทีที่คุณเห็นคุณค่าของตัวเอง พลังความรักจะกลับมา ไหลเข้ามาหาคุณทันทีค่ะ ไพ่ Eight of Cups และนี่คือของขวัญจากจักรวาล พลังของรักใหม่ที่เกิดจากหัวใจบริสุทธิ์ มันอาจจะไม่ใช่คนใหม่เสมอไป แต่อาจจะเป็นความรู้สึกรักแบบใหม่ คุณอาจเริ่มเข้าใจว่ารักแท้ไม่ต้องร้องขอ ไม่ต้องไล่ตาม มันเกิดขึ้นเองเมื่อคุณหยุดพยายามและอนุญาตให้จักรวาล รักคุณในแบบที่คุณเป็น บทสรุปของไพ่กองนี้ก็คือ พลังของผู้ถูกเลือกให้เติบโตผ่านความหนาวเย็น และกำลังเข้าสู่ช่วงเวลาที่หัวใจเริ่มเปิดใหม่อีกครั้ง จักรวาลอยากให้คุณรู้ว่าคุณไม่จำเป็นต้องอดทนเพื่อพิสูจน์คุณค่าอีกต่อไป แค่รักตัวเองในทุกช่วงเวลาของการเดินทาง ความรักบริสุทธิ์จะไหลเข้ามาเองโดยไม่ต้องตามหา ค่ะ คุณเลือกไพ่กองไหนกันบ้าง แล้วก็ตรงกับช่วงพลังงานของคุณตรงนี้ไหม ถ้าตรงก็พิมพ์มาบอกหน่อยนะคะ แล้วก็นำคำแนะนำที่ไพ่ได้ให้และจักรวาลได้ให้คุณไปใช้ ส่วนใครที่สนใจจะเช็คพลังงานของ Twin Flame และก็เช็คว่าคุณอยู่เส้นทางไหนวิธีเยียวยาของคุณจักรวาลจะแนะนำอย่างไร ติดต่อกันผ่าน ไลน์ แอดที่อยู่ในคำอธิบายวิดีโอด้านล่างได้เลยนะคะ หรือใครสนใจรับจดหมายจาก Twin Flame ก็ ช่องทางเดียวกันเลยค่ะ